อื้อหือ อื้อหือ คึกคึก นี่ไปดูหน้ากุดลักดิเร็ว กุดลักแฝงตัวอยู่ในน้ำอ่ะ ไปเร็วๆ ไปเร็วๆเลย ไปดูกุดลักสิ ไป ชี้เนี่ยน้ำปิ่มเลย ไป กระเพราพาน้องไปทางนู้นสิ ไปทางนู้นครับ ไป ไปหากุดลักกัน ไป ไปเลยเลย ไป พาน้องไปทางนู้นครับ ไป มาหมีไปแล้วนะ บอบบี้เรียกมาหมีแล้วนู่น บอบบี้ ไป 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 ไปนู่น ไปทางนู้น ไปทางนู้น ไปดูเป็ดเป็ด ไปดูเป็ดเป็ด ไป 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 พี่อ้วงไปดูเป็ดเป็ด ไป นู่น เร็วๆ มามีจะไปดูว่ะ สวัสดี มีคนดูเราแล้วนะ ทำหน้านี้จ้ะ ทำหน้านี้จ้ะ ยุงกัดหน้านะ ไปเลย ไป เฮ้ย สวัสดีท่านผู้ชมก่อน มีคนสามคนแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ว้า มีสามคนแล้ว เฮ้ย ยิ้ม แล้วบอกว่า ท่านผู้ชมครับ กดไลค์ให้ด้วยครับ ที่มาเป็นรูปนิ้วโป้งอะครับ ไป ไป เดี๋ยวอ้วนไปแสดงโชว์ไป เออ เร็วสิ ท่านผู้ชมมาแล้ว เร็วเร็วเร็ว ไป ไป let's go ไป ไปเร็ว ไปดูกุดลักกัน กุดลักคนโฉยนู่นน่ะ ไป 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 ไม่ต้องตามพี่หมาหรอก เราไปหาพี่ควายกันไป ตะเภา ไป ไปดูแม่เป็ดเป็ดด้วยไป ไปบอกเป็ดแม่เป็ดเป็ด บอกว่า เพื่อนๆเข้าบ้านแล้วนะ เหลือเราเนี่ย น้องจะไปกินหญ้าอีกแล้วเหรอลูก เอาไป ไปทางนู้นสิ ไปทางนู้นก่อน เออ อุ๊ย ท่านผู้ชมขอบคุณครับ ท่านผู้ชมกดไลค์ให้เราลูก ไปหาบอบบี้ด้วย จะไปกินหญ้าหวาน จะไปกินหญ้าหวาน อุ้ย สวัสดีท่านผู้ชมเยอะเลยลูก ฉ่ำฉิบแล้วนะ ฉ่ำฉิบแล้วลูก ตามมามีมานะ เป็ดเป็ด เธอไปไข่ไว้ไหนเปล่า ฮะ อันนี้ต้นตระกูลเป็ดของบ้านเรา ไปหาคุณรักคนสวยดีกว่าทุกคนอย่างฮา หนึ่งนอนอยู่ในบ่อนู่น ตูดตะลัดตะลัดเลย เอาบ๊อบบี้ มาสิมา มาสิมา โว้ มามีไม่กล้าเดินหรอกเงี้ยมามีไม่เอาหรอกเดี๋ยวมามีตกน้ำเพราะน้ำขึ้นมากเลยทุกคน เห็นคนสวยไหม คนสวยอยู่นี่ค่ะ กดคุณลุกขึ้นยืนให้ท่านผู้ชมดูได้ไหมคะ มามีไปทางนี้ก็ได้ อากาศแบบ ที่อื่นตกแล้วนะคะ ตกหนักด้วย ของเราก็จะประมาณเนี้ย นี่เขาเกี่ยวข้าวไปแล้ว ก็เลยปล่อยเด็กๆได้ เด็กๆห่างไป กะเพรา ไป เดี๋ยวไปดูกุลลักกัน อันนี้กล้วยดำนะทุกคน อันนี้น่าจะพี่เบสให้มามั้งที่อยู่ทางใต้ อุ้ยสวัสดีน่ารักจังเลยชื่ออะไรคะ ทักทาย คนเก่งคนไหนคะ เมื่อกี้เก๋ถ่ายไปหลายคนอยู่ ถ้าบ๊อบบี้ก็จะเป็นห่านอยู่ตรงนู้น ถ้าน้องหมูเมื่อกี้ก็น้องหมูเบคอน อันนี้พี่หมา กะเพรา ทำเป็นไม่หันทำเป็นไม่หัน อุ้ยกล้วยเราสุกแล้วนี่ อุ้ยอ้วนอ้วนเลย แล้วก็ สวัสดีค่ะ โอ้ทักทายเพียบเลย อันนี้คนเก่งอีกคนนึงนะคะ ชื่อกุลลักค่ะ น้ำขึ้น เอ๋คิดถึงมามีไหมคะลูก อากาศดีมากเลย ทางอื่นฝนตกหนักกัน ของเราก็ใกล้แล้วล่ะ เนี่ยดูดิทุกคน น้ำเนี่ย ใช่ครับน้องหมูเบคอนน้องซอนะคะ แล้วก็โกลาวนะคะอู้ ทักถูกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ คนไทยหมดเลยเนาะ สวัสดีค่ะ ที่นี่สวนนิดหนึ่งฟาร์มสเตย์ค่ะ เย่แย่งมงกุฎกันเลย ดูจากจังหวัดอะไรกันบ้างคะทุกคน อันนี้พี่เก๋นะคะ เจ้าของช่องนะ เป็นหม่ามี้ของสัตว์ทุกตัวที่นี่เอ๊คนนี้ชื่อ Good luck Good Good ปกติมามีต้องเดินไปทางนู้น แต่ว่าแฉะมากเลย แล้วก็มามีกลัวรถมาแล้วมาแล้ว นี่ เมื่อกี้ใครเป็น FC ของเบคอนบ้างครับ เบคอนมาแล้วค่ะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยจูปิจูเอ้ยจูปิจูจูปิจูมาแล้วมันหมูหรือชะมดเนี่ย เบคอนครับสวัสดีครับก่อนเธอทำมีไอ้ FC เยอะนะเนี่ย ดีใจไหมลูกใจไหมครับ นี่มามีก็พาเดินไกล เบคอนเขาฉลาดนะคะ เขาเป็นน้องหมูพันหมานะคะ เพราะว่าเขาฉลาดเหมือนน้องหมาเลยนี่ตียุงให้ก่อนเขาจะเก่งเหมือนพี่หมาเลย เพราะว่าพี่หมาสอนเขาไว้นะคะอันนี้อ่ะบราวนี่บราวเด็กๆเขาจะวิ่งเล่นแถวๆเนี้ยค่ะ เขาจะรู้พื้นที่แล้วก็รู้เวลานะคะ ส่วนคนที่ต้องโดนล่ามก็คือคนนี้แน่เพราะว่าเขาเกเรชอบไปเหยียบนาชาวบ้านนะ แล้วก็ไปไกลมากเวลาเขาตื่นเนาะก็เลยต้องผูกเขาไว้ ส่วนคนนี้เมื่อก่อนก็เลี้ยงอยู่กับพี่หมา แต่พี่หมาพาเล่นไกล แล้วก็เรียกไม่กลับเห็นไหมดีดหูมันนี่แน่ <laughs> มีขี่ไปได้ไหมไม่นั่งพักแป๊บนึงก่อนนะ พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อพี่เก๋ค่ะ พี่เก๋ที่เป็นชื่อช่องเลย KAY เก๋นะคะ K ฝรั่งเขาจะเรียก K นะคะ เขาจะเรียกเก๋ไม่ค่อยชัด ถ้าเรียกมันจะเป็นเกนะ พี่ก็เลยใช้ว่า K ว้าวว้าวว้าว <laughs> มันเขี้ยวหมู ใครอยากมาขี่หมูบ้างเนี่ย ไม่ได้อยู่จังหวัดครับ อยู่ประเทศญี่ปุ่นครับ ว้าวโคนิชิวะใช่ไหมคะ ว้าว ชื่อน้องอะไรนะคะ น้องซอลเหรอ ว้าว เดี๋ยวพี่เก๋จะมีหนุ่มญี่ปุ่นมานะคะ อายุประมาณ 16-17 มาพักค้างคืนเดือนหน้า ที่พี่เก๋เคยโพสต์ในลิงก์ YouTube นี้เหมือนกันนะ ที่เขามาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน AFS นะ มาใช้โปรแกรมเที่ยวกับพี่เก๋ ก็มา เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหมูขี่รถล้ม <laughs> โห นี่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 ดูความแสบของเจ้านี่ ตะไคร้ตะไคร้มา ขอไล่ดูหมาแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เขาจะมาเล่นกับเพื่อนๆ น่าจะเจอตัวอะไรแน่เลยอะเขาเรียกกันมา โอเค มาคุยกันต่อค่ะ ก็นักเรียนแลกเปลี่ยน AFS นะคะ เขามากันเมื่อเดือนก่อน แล้วตอนนี้เขาก็จะกลับมาเที่ยวกับพี่เก๋อีกนะคะ เพราะว่าเขาชอบพี่หมูพี่หมาที่นี่นะคะ น่ารัก แล้วก็เป็นมิตร แล้วก็ฮีลใจมากเลยนะคะ เขาก็รักมาก เขาก็อยากกลับมาเที่ยวอีกนะคะ เพราะที่นี่มันมีความเป็นธรรมชาตินะคะ เราเลี้ยงทุกตัวแบบเหมือนสัตว์เลี้ยงนะ พี่หมูไป
เดี๋ยวหมูขี่รถล้มมาแรงวิ่งเร็วแบบสปีดโรนัลโด ว้าว โอแมคโดนัลด์แฮร์ฟาร์ม อีไอไอโอ มาอยู่เมืองไทยเมื่อไหร่มาหาเราไหม น้องโซ อยู่เขาเรียกอะไร อยู่เมืองอะไรครับ โอ้ย อึอีกแล้ว มามีไม่มีกระป๋องมาเก็บอึ อย่างนี้ต้องเก่งญี่ปุ่นแน่เลย เนี่ย พี่หมามันไปเจออะไรอีกไม่รู้ มามีเบื่อมากเลย ไม่กล้าไปดูอ่ะ กลัวไปเจอน้องอะไรอย่างเงี้ย สงสาร อ่ะ ไปดูกัน พี่หมา ตัวเงินตัวทองป่ะเนี่ย ทักทาย ผมอยากขี่หมู มาเลยครับ เบคอนใจดีครับ เพราะว่าเบคอนบอกว่า เบคอนต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดี ลูกค้ามาก็ต้องให้ลูกค้าขี่ เนี่ย ไม่เลียวมา ไม่เลียวมา เนี่ย เหม็นหึงเลยเนี่ย เป็นไง เป็นไง เข้าบ้านเลยนะ เล่นกันสกปรกเหม็นมาก ไปเลยคุณพ่อเข้าบ้านแล้ว ดูมันไปมุดอะไรกัน มันเจอตัวอะไรแน่เลย บาวบาวน้องออกมาก่อนลูก พี่หมูยังอึไม่เสร็จ เดี๋ยวมามีต้องจัดการละ เผื่อเจอตัวอะไรไม่อยากให้ไปทำร้ายเขา ไป ไปเลยนะ ไป คิงกลับมานี่ ไป เรากลับไปกับพี่หมูกันดีกว่าทุกคน พวกนี้ถ้าหมามีเดินมามันก็จะชอบตามมาด้วย อยากขี่หมูก็ต้องมาขี่นะคะ ยังไม่บอกพี่เก๋เลยว่าชื่ออะไร อ่านออกยังไงนะ น้องโซ พี่ไม่กลัวคนเอาหมูพี่ไปทำหมูหันเหรอครับ ใครจะมาเอาไปคะ เขามีบ้านด้วยนะ เดี๋ยวตามดูเรื่อยๆจะเห็นบางทีพี่เก๋พาเขากลับเข้าไปอยู่ในบ้านน่ะ มี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีประตูอะไรอย่างเงี้ยดี ไม่ได้แบบว่าหลุดง่ายนะคะ แล้วก็พี่หมาน่ะเขาก็จะคอยปกป้องน้องๆนะคะ สมมุติใครก้ำกลายเข้ามาในสวนเราเนี่ย แค่เหมือนแบบเดินแค่ขอบเนี่ย เขาได้กลิ่นน่ะ เขาก็จะเห่าโวยวาย คือที่นี่พี่เก๋รู้สึกปลอดภัย เพราะว่าเราอยู่กันแบบ อะไรอะ ด้วยความปลอดภัย ไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าพี่หมาเราอะ เขาจะมี instinct ที่ดีมาก เขาจะมีเนี่ย เขาเป็นนักล่าเห็นไหม แล้วเขาจะไม่ให้ใครเข้ามาบ้านเราเลยอะ วันก่อนนั้นพี่เก๋โพสต์ใน Facebook มาตาม Facebook พี่เก๋ได้นะ แล้วก็ยังไงต่อ ทีเนี้ยพอเขาเห็นอะไรที่แปลกปลอมเข้ามาน่ะเขาก็จะแบบไล่ไม่ให้เข้ามาวุ่นวายเลยไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานอะไรก็แล้วแต่ แล้วเขาก็อยู่ร่วมกับน้องห่านน้องเป็ดน้องไก่ได้นะ ที่นี่เราอยู่กันด้วยความมิตรภาพนะคะแล้วก็ความรักกันนะก็เราก็ฝึกเขาได้อย่างใครที่ดูอยู่เนาะแล้วอยากเลี้ยงสัตว์ด้วยกันแค่เราอะทุกครั้งที่เราเอาสัตว์ไปเจอกันเนี่ยเราก็ต้องอยู่กับเขาแล้วเมื่อไรก็ตามที่เขาเกเรหรือเขาทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องเราก็จะต้องตีแล้วก็เตือนเขาก็จะรู้ เนี่ยอย่างเบคอนเนี่ยเขาก็ไม่รู้อะไรหรอก พอเขาเกเรอ่ะ พี่หมาเขาจะเป็นคนสอนใช่ป่ะไม่ใช่หมามีเนาะ พี่หมาจะเป็นคนสอนหนู ไป ตามหาพี่หมาเหรอลูก เฮ้ย มานี่เลย มามีไม่อยากไปดูแล้วไม่ต้องเจออะไรแน่ๆเลยเนี่ยมามีกลัว ไปไปไป มันลุมกันใหญ่เลยนี่ เอายังไงดีเรา หางกระดุ้งกระดิ้งกระดุ้งกระดิ้ง ไปตามดูกันนะทุกคน ไม่อยากเลย ไม่อยากเลยไม่อยากเลย เข็งเจออะไรลูก ไปดีไหมอ่ะทุกคนบอกหน่อยสิ เขาลุมอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะ แต่ เขาก็กระดิกหางเฉยๆนะเขาไม่เห่าเพราะฉะนั้นอ่ะมันไม่ใช่สัตว์อันตรายไง ถึงได้อยากจะเข้าไปดูอาจจะเป็นปลาก็ได้ไปเถอะ เราอย่าไปอยากรู้เลยเดี๋ยวเราได้มีสัตว์เลี้ยงใหม่ ไป เบ๊ไปหาพุทธลักดีกว่า เราไม่อยากขี่ควายเหรอคะมา พี่หมากลับบ้านครับ พี่หมาครับ คิง ดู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  หางโบกเป็นธงเลยทุกคน คนสวยนี่เขาก็มีที่นอนของเขาใหญ่โตแล้วนี่ ปกติก็จะเป็นปลักแค่บริเวณพื้นที่กลิ้งได้ตัวเขา เฮ้ย ไปดูดีกว่า หางมันโบกสวัยขาววอกวอกวอกอยู่นี่ มานี่ซิบอกมามีซิเจออะไร หืม ไหนคนไหน คนไหนบอกมามีได้บ้างว่าเจออะไร เดี๋ยวมีรางวัล หืม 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 เนี่ยเล่นเล่นแล้วเดี๋ยวก็คัน ย่ำนาเนี่ย โอ้โห อยากจะปลูกข้าวไง ฮะ มาเอามือหรือไง เนี่ย แล้วก็ไปนั่งพุงแดงกันเนี่ย เห็นไหม ตอนนี้คือข้าวมันน้ำมันขังแล้วไง มันเน่าอะ ไป ตาไทยมาหามามี ไปเร็วๆ กลับบ้าน ยังเหลืออีกหลายทุ่งนะที่เขายังไม่เกี่ยว แล้วก็เขาก็กำลัง เขาเรียกอะไร ข้าวกำลังเขียวเนาะ ยังไม่ออกรวงหรืออะไร ที่นี่เขาทำนาทั้งปี น้ำเยอะ น้ำเยอะ ยิ่งตอนนี้ยิ่งเยอะ อันนี้คือหน่วยลาดตระเวนชายแดนของสวนนิดหนึ่งนะทุกคน เออ ไง หัวหมูทะลวงฟัน นู่นอยู่นู่น หัวหมู หัวหมู เอ๊ะละ อันนี้ผบ.ตร. แต่จริงๆ เขาตำแหน่งผู้ว่า ผู้ว่าเบคอน ไปไป เราอย่ามายุ่งกับหัวหมูทั้งหลายเลย มันเดินกัน ต้องตีแล้ว ต้องตีแล้ว มามีกลับแล้วนะ แล้วใครไปยืนล้างพุงเลยนะ สนุกกันจังเลย เอาสิ เอา เดี๋ยวไปถึงนะ จับล้างพุงให้หมดไป อุ้ย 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 มามีเจอกับระเบิด ยุบเลยนี่ นี่ โอ้ มามีหล่นตุ๊บเลยนะนี่ อากาศแบบนี้นะคะ เบคอนเขาจะฟินมาก เพราะว่าเขาจะเจอกับกลิ่นแปลกๆ นะคะ แล้วเขาก็จะหาอะไรกินของเขาไปเรื่อยเลยนะคะทุกคน กลับไปยังครับลูก ไป ไป มามีขี่หมูกลับบ้าน ไป Let's go ไป ไปเร็วๆ ยุงกัดหน้า ไป ไปสิ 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 อุ้ย Speak Japanese Japanese มีคน Japanese ดูอยู่ หมูหันเหรอ ไม่หันแล้วอุบลักกักเงี้ย ฮะ หมูหันต้องเป็น baby baby อูดอูด ไป Let's go ไป มามีเหาะกลับบ้านแล้วปะ บุ้ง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  เลี้ยวด้วย โอ้ เลี้ยวด้วย โอ้ ไป Let's go บุ้ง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  เร็วเร็วเร็ว ไป กลับบ้าน มีใครยังอยู่กับเราบ้างเอ่ย ขอบคุณสำหรับกดไลค์มาเลยนะคะเนี่ยทุกคน อ๋อมามีรู้แล้ว น่าจะเป็นหนู หนูนา ซ่อนตัวอยู่ในน้ำ ดูสิ ดูสิ ดูหน่วยลาดตระเวนของเราดิ เห็นไหมอะ หางกระดิกดิ้งนี่ดีนะที่เก็บคุณพ่อเจไดไปแล้ว เจไดคือพ่อเขาที่มีอายุมากแล้วนะคะ น้องหมาบีเกิลนะคะ ไปลูกไปอุ้ยขอบคุณนะคะ FC เรามาแล้ว อันยอง FC เรานะคะ มาจากเกาหลีนะคะ คุณนภัสนันเนี่ย เละเทะไปหมดเลยอ่ะไอ้ที่กันน่ะลูก พอเขาปลูกข้าวใหม่ก็ต้องทำใหม่เหรอ เน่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 จะแอบไป ลูกเราเนี่ยฉลาดทุกสรรพสัตว์ แหมห่านก็กระโดดข้ามเชือกเป็นไง หมูก็จะไป ไปลูกไป ยุงกัดเร็วๆเข้าทำอะไรกันอยู่บ้างคะ ดูกันเยอะเลยวันนี้ เป็นเวลาที่กลับบ้านรถติดกันหรือเปล่าคะทุกคน น้องกุดลัก กูดกูดเป็นฮิปโปดูดูเขาเลื้อยดูเขาเลื้อย เอ้ยลุกขึ้นแล้วโอ้โหที่นอนน้องอาบาวอาบาวพี่เพนทักครับลูก หมูชมพู เมื่อกี้น้องลุกขึ้นมานะคะ หลุมที่น้องนอนลึกมากเลยนะทุกคนมามีไม่อยากเดินไปหรอกรองเท้ามามีหล่นบุ๋มลงไปเลยอะพรุ่งนี้ใครอยู่แถวนนทบุรีนะคะ มาทักทายกันได้นะ เก๋ไปขายพิซซ่านะ ที่แถวท่าอิฐไซม้านะทุกคน พิซซ่าเตาถ่าน
โอ้ยอยากกินด้วยจังเลยค่ะมัมมี่
กุลากินหญ้าไปนั่นแหละดีแล้ว ฟินไหมคะคนโฉยคนโฉยชะดือจุ่นนะทุกคน คนโฉยดื้อ daddy บอกคนโฉยดื้อ ดื้อป่ะลูกอันเนี้ยนะ มันคือร่องน้ำนะทุกคน ซึ่งตอนเนี้ยมันน้ำเนี่ยได้เทียบเท่ากับตัวพื้นดินไปแล้วนะ Daddy ก็แอบเป็นห่วง โอเค มีโทรศัพท์เข้า เดี๋ยวเราต้องไปกันแล้วล่ะทุกคน ขอบคุณที่ดูนะคะ อันแน่ แฮ่มีเด็กออกไปข้างนอกด้วย ดูดูดู แหมมีเด็กสันออกไปข้างนอกนะคะ นี่ บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ไม่ได้ออก อันนี้อีกฝูงหนึ่ง เขากำลังตกลงกันว่าใครจะออกไปบ้าง มามีไม่ว่า เพราะว่าเขาเกี่ยวข้าวแล้ว แต่เมื่ออาทิตย์ก่อนๆน่ะ เขายังไม่ได้เกี่ยว ดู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 เห็นไหมเห็นอีหมูมันวิ่งไหม หึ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 ทุกคน อีหมูมันวิ่ง วิ่งตามมาเบา วิ่งเร็วมากนู่นบ๊อบบี้ บ๊อบบี้ แล้วกลับบ้านมาด้วยล่ะ แหม ล้มสแลนเขาเชียวป่ะมามีต้องไปเก็บหมูละเมื่อกี้มีโทรศัพท์เข้า บ๊อบบี้ โอ้ FC เรียกบ๊อบบี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปโทรศัพท์ก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณมากเลยที่ติดตามดูกันเกือบครึ่งชั่วโมง แล้วไงพบกันใหม่นะคะ อากาศดีสุดๆเลยค่ะ ตอนนี้ไม่อยากได้แล้วฝน <laughs> เยอะเกิน อยากได้แค่ร่มๆแบบนี้พอ เนาะขอให้ทุกที่รอดพ้นจากน้ำท่วมนะคะ ทางนี้ก็ค่อยๆเอาน้ำออกกันอยู่ บายค่ะ สวัสดีค่ะ อ้วน